โอ้ยท่านผู้ชม อุ้ย อีกแล้ว
เจอหอยว่ะ
ป๊อดพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
โอ้โหช่วยชุบตัวยังไง
โอ้ย หอยจุบตัวจัดใหญ่นะครับผม
แกงครับนี่นะ
ได้มื้อเย็นแล้วครับท่านผู้ชมครับผม งมไปเรื่อยๆครับงมไปเรื่อยๆ นี่ครับท่านผู้ชมครับผม ปลาดุกครับ ที่ไปใส่ลอบมานะครับ นี่หมักเกลือ ตัวอย่างใหญ่ครับผม พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยยังเป็นๆดิ้นดิกๆเลยนะครับ ดิ้นดิกๆเลยตากล้องกลัวนะครับ โอ้โหตากล้องกลัวปลาดุกแต่แดกเป็นมาครับผมไป โอ้ดิ้นอีกแล้ว นะครับ ตอนนี้ต้องไปหาหินมาก่อเตาใหม่แล้วครับผม
ต้ามามุมเร็ว
ตามมาม่มเนี่ยฮะ
น้ำใส่หม้อมาเลยน้อง
จ่ารอดก็คือจ่าเบนนะครับผม นี่ครับปลาดุกของเรา ระหว่างรอเวลานะครับ ฟังศิลปินร้องเพลงไปครับ
ลงแข่งขันโดยที่หูตัวถ้ากลัวเป็นหูกำเดียวถ้าเกมเฮียก่อน
สวัสดีครับผม jes channel เล่นกินเที่ยว เช่นเคยครับผมวันนี้เราจะมา
งมหอยหน้าริมอ่าง
งมหอยริมอ่างนะครับผม แล้วก็จะมา อะไรนะ ตั้งแคมป์ด้วยป่ะลูก
ใช่ไหมดึกๆเราจะมีการล่อแมลงครับ
การล่อแมลงก็มานะครับ ดึกๆ
จะนอน ตรงนี้นะครับ
จะนอนแถวนี้เลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ เราจะ โอ้ผักเยอะนะ
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแปะซะขึ้นมาเลยเนี่ย กระเฉดเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คืนนี้เราจะ
อันนี้เรา
ล่อแมงจีซอนแล้วก็แมงจิ้งหรีดนะครับ
อันนี้เราลอง เดี๋ยวเราลอง ลงน้ำงมหอยดูนะครับ ว่าจะเจอหอยอะไรบ้างนะครับผม ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเป็นหน่วยกล้าตายนะครับ ลงคนแรกครับ ดูคนนี้ก่อน
ครับ
เสื้อยังรออยู่เลย
ถึงกับตายเลยเหรอครับ ลงเพื่อนี้ครับ วันนี้เขาจะเอามังกรลงไปกินหอยนะโชว์มังกรหน่อยครับ
เดี๋ยวมังกรกัดเลย
มังกรจะลงไปกินหอยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอเคลงครับลงครับ
ค่อยๆลงนะครับ อย่าว่ำนะครับ
น้ำหนักบอ
ไม่มีครับผม ถ้ามีมันก็ปากไปแล้วครับ อย่าไปเหยียบไม้นะครับ อ้ำเดี๋ยวเขาจะทำการดำนะครับ ดำน้ำลอดผักตบชวาลงไปนะฮะ
ตบชวายังผักกระเฉด
ผักกระเฉด นี่มีผักตบนะครับผักตบนี่อันตรายครับ ลงไปโดนตบได้เลยนะ
เอาเปล่าผักกระเฉดเอาไปเปล่า
ใจเย็นๆครับ เอาขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเอาไปให้ควายครับ วื้อวื้อวื้อแวกแวก ลองงมดูสิ มีไหมหอย
เดี๋ยวนี้ไม่มีพี่ มันเป็นดินแบบดินที่เขาปลูกข้าวกันอ่ะ มันต้องเป็นดินนู่นเลย
มันจะลึกเปล่า ลองไปปลายๆ ดูสิ ลึกเปล่า เดี๋ยวลุบนะ หายแซบนะวะ
ห้องก้อย มุ้งควายเหมือนหันเป็นมุ้งควายแล้วเนี่ย
วุบหายแซบนะวะ
ไม่มีหอยสักตัวเลย
เป็นไงฮะ เย็นไหม
อ่ะ แหวกทางให้แล้วนะ ครับ
ถ่ายรูปส่ง
โอ้ย ท่านผู้ชม อุ้ย
ใช่
อีกแล้ว
เจอหอยว่ะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเนี่ย
โอ้โห ช่วยทุบตัวยังไง
โอ้ย หอยจุบตัวจัดใหญ่นะครับผม
แข็งครับ นี่นะ
ได้มื้อเย็นแล้วครับท่านผู้ชมครับผม งมไปเรื่อยๆ ครับ งมไปเรื่อยๆ
หินก็กินดิครับ แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดิครับ ฝั่งนี้น่าเลย
ตอนนี้มาหาหอยกาบ แต่หอยกาบยังไม่เจอ เจออยู่หอย เอ้ย ไม่ใช่หอยกาบนะ แถวบ้านผมเรียกว่าหอยพระราชทาน
โอ้ย ปลา เอาลงไป
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ครับผม เชอรี่ หรือว่าหอยโข่ง โอ้ มันอยู่ตามบนไม้ด้วยพี่ ดูดีๆ เด้อ
มันไปเกาะกินของพวกนี้ไง อาหารมัน นี่ไง นี่ไง โอ้ย ตัวยังใหญ่อะ
โอ้ ตัวยังใหญ่ เจออีกแล้ว โอ้ ดีเลย กินหอยแน่นอนเลยครับผม ท่านผู้ชมวันนี้
ก็เจอ
ครับผมตอนนี้ได้เวลาตกดึกแล้วนะครับผม
ไว้รถไว้อยู่นะ
ตอนนี้กำลังติดตั้งไฟนะครับผม แล้วก็จะจุดไฟ หาวัสดุก่อนนะครับผม ก็คือตอนเช้าเราไปงมหอยมานะครับ แล้วก็ได้ปลาดุกมา4ตัว ปลาดุกที่ได้ก็คือ ไปดักลอบมานะครับท่านผู้ชมครับผม
แมงนี่ตกมัน
ลอบของพ่อผมเองนี่แหละผมไปเอามานะครับผม <laughs> โอเค ยังไงติดตามต่อไปครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับผม ปลาดุกครับ ที่ไปใส่ ลอบมานะครับนี่หมักเกลือ ตัวอย่างใหญ่ครับผม พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยยังเป็นดิ้นดิกๆเลยนะครับดิ้นดิกๆเลยตากล้องกลัวนะครับ โอ้โหตากล้องกลัวปลาดุกแต่แดกเป็นมาครับผมไป โอ้ดิ้นอีกแล้วไปย่างกันครับ ดูดิมันจะดิ้นอีกไหม โอ้ยควันขโมง
เอฟเฟกต์มาเต็ม
เอฟเฟกต์เข้ามา
โอเคไปได้ละ
วางไงดีวะ เดี๋ยวเด้อ
แจ้งก่อน
โอเค
เนี่ยหลักศาสตร์มันแจ้ง
วางอย่างเก็บ วางอย่างนี้เลยบ้านๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ดิ้นนักดิ้นนัก แม่งงี้ก่อนเลยเผาก่อนเลย แก้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ดูแบบลูกพี่เรา เป็นไง
ไม่ ก๊อกมากับเต้
จะลุกทุ่งเกินไปแล้ว อันนี้เหรอจะได้ดีนี่
เนี่ย
เสียบก็เสียบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ปักหน้าแข่งเลยเหรอ
ปักหน้าแข้งฮะ เอางี้ก่อนก็ได้ ไฟยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ครับ แก้วเลย ต่อไปเรา จะไปทำน้ำจิ้มกัน โอเคเดี๋ยวให้ช่างเบนไปทำน้ำจิ้มแล้วกัน ช่างเบนพริกลาบ นะครับผมน้ำจิ้มพริกลาบนะครับ
โอ้โห
ดิ้นครับดิ้นครับเนี่ยแหละของอร่อยสุดๆ นี่ตายดี
ผมว่าเอามาม่ามาต้มเถอะ
<laughs> โอเค ติดตามต่อไปครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมผมลืมไปอีกเมนูหนึ่งที่เราไปงมหอยตอนเมื่อเช้าเกือบลืมเลย นี่ครับ มาเป็นหอยจี่ นี่
หอยจีธรรมดานะหอยจีพีเสด็จ
เป็นจังไดเนี่ย โอ้ ฮะ
โอ้ยโคตรใหญ่อ่ะ
โคตรใหญ่ใช่ มีหลายตัว ข้างๆแล้วกันอ่ะ ค่อยๆสุกไป ไม่ก็ไม่ต้องนี่ <laughs> ของอร่อยครับอยู่บ้านเรา หาที่ไหนกินไม่ได้อีกแล้วครับผม ย่างข้างๆไปครับ รับรองเด็ด ไม่ได้เด็ดดอกไม้นะครับอันนี้เด็ดจริง ไป ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ พริกลาบทางเหนือครับผม
แล้วไอ้รถเกียร์ที่มันปลอดภัยมัน
นี่ครับรีวิวให้เขาหน่อยครับ
ตั้งต้นมาเนี่ยลมมันถึงเข้าเนาะ
หนึ่งซองพอ
มันจะไม่ติดตาม
ทำแบบบ้านๆเลย หมักนาว
เข้าในคลิปกัน ตัดเสียงฝั่งนี้เลย
หอมพริกลาบมาก
ไปสอบ สอนสอน
มะนาวก็น้ำเยอะครับ อีกหน่อยนึงมะนาวอีกหน่อยนึง สุดยอดละน้ำพริกแบบป่าๆครับมีอะไรใส่แค่นั้น ผงชูรสเราไม่มีเดี๋ยวเอาหญ้าใส่ก็พอ
ใช้ พวกมันอยู่ในที่คือเหล้า
หาช้อนหาช้อน อ๋อ มันจะขาดน้ำหน่อย ให้ใส่อีกหน่อยครับ ใส่หมดเลยหมดลูกหนึ่งเลย เปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ
ดูครับ พริกลาบทางเหนือครับผม บีบแค่มะนาวใส่ครับ ก็ทำน้ำจิ้มได้แล้วครับ ผงชูรสไม่ต้อง เพราะเขาปรุงมาหมดในพริกลาบหมดแล้วนะครับ เครื่องเทศอะไรเขาใส่มาหมดแล้วนะครับ แก้วครับเนี่ย แต่พอดีต้นหอมผักชีก็ใส่ได้ครับ ผมไม่มีครับ อยู่ในป่าในดอยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอไปดูจิ้มกินกันเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ต้องไปหาหินมาก่อเตาใหม่แล้วครับผม
เอาหม้อมาสิ ตามมามุมเร็ว
ครับมาม่วมเนี่ยฮะ
น้ำใส่หม้อมาเลยน้อง
จ่ารอดก็คือจ่าเบนนะครับผม นี่ครับปลาดุกของเรา
หม้ออยู่ไหน
ใกล้สุกแล้วแต่มัน
หอมจังเลย
สุกเร็วเกินไปครับ เดี๋ยวต้องย่างไปอีกนิดๆ
แน่นเหนียวหนึบหนับ
ครับผมอีกเมนูหนึ่งครับ
ตามมามุม
ทุกคน น่าจะรู้ว่าต้มน้ำทำอะไรนะครับผม อาหารญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม เบนนี่แบนเรา เบนนี่แบน ท็อปแท็บท็อปแท็บ ดูยานั่นแหละ
สายมันจะห้อยมาลงมาแล้ว
ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ที่ย่างอะไรไปไม่มีใครสนแล้วครับหอยไหม้ไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> ดันเข้าในกองไฟหมดแล้ว
หอยยังไม่ไหม้นะ หอยตั้ม ขึ้นหอยออกมา
เหลือแต่ปลานะครับ
เคลียร์หอยออกมา
เคลียร์ได้เลยเข้าไปในหมดแล้วบ่เป็นยังไหม้หมดแล้ว
ว่าไปเลยไปไหม้หอยที่ไหนมันไหม้
ป้น
<laughs> ในกระดอง
อยู่ข้างในนู่น
เคลียร์ออกมาเอาหน้ามาก่อนกะ
นี่ นี่ศิลปิน
หน้ามาก่อน เจ็ด
ศิลปินศิลปินมันเป็นยัง
ตายลงยิ้มตาย อ๋อน้ำลงก่อนละกะเคลียร์หอยออกมา
โอ้โห
หน้ามันสุกแล้วหอย ก็คนมาฮักคนฮักมันมีมากมาย
ระหว่างรอเวลานะครับ ฟังศิลปินร้องเพลงไปครับ
หัวใจ เป็นบ้านลงแข่งขันโดยที่บ่หูตัวถ้ากลัวเป็นหูกำเดียวถ้าเกมเฮียก่อน
เพลงแต่งเองก็มานะครับผม
โซโล่สุดจัด
เท่เหรอโซโล่
<laughs> โคตรเท่เลยครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ชิวๆคนเดียวไปครับ มาเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง ปลาดุกสุกแล้วครับผม นี่แจ่วพริกลาบเหนือ นี่ก็จะเป็นมาม่านะครับ กำลังจะต้มมาม่า ไม่น่าจะอิ่มนะครับ ต้มน้ำอยู่ครับ ต้มน้ำอยู่ แจ่วครับ เดี๋ยวให้จ่ารอดชิม
แน่นจน
แน่นจดเลยอะ
แน่นมาก หวานมาก ปล่อยมันเลยครับ ปล่อยมันเลย นั่งเลยครับ ยังไม่คนเดียว
ตามต่อไปครับ บรรยากาศ โอ้โห มืด
ตั้งไรนี่ นั่งนี่นะ ติ๊กโคตรประเภท
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย รอบดึกครับ มาม่าครับผม มาม่า ทุกถ้วยทุกจานครบ โอ้ย สุดยอดครับ โอเค ยังไงพรุ่งนี้ ตอนเช้าติดตามชมต่อไปนะครับ ไปดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า บรรยากาศเย็นๆนิดนึงนะครับผม นะครับ เมื่อคืนเราก่อกองไฟตรงนี้นะครับ แล้วนั่งปิ้งแคมป์ นี่ ดูดิ มีการนอนบนรถแคมเปอร์แวนนะครับผม
รถซาฟารีนะฮะ
<laughs> นี่ครับ
มาสด้าน้อยคอยรักนะฮะ คันละ 2.5 ล้านนะ ซื้อมาจากอเมริกา
หลังอ่างนะครับ หลังอ่างเก็บน้ำเลยนะครับผม มื้อเช้าวันนี้เราน่าจะเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวต้องก่อกองไฟก่อนครับ
โอ้โห ยังไม่ต้มมาม่าอีกนะครับ
ต้มมาม่าครับผม มาม่า โอเค เดี๋ยวหาฟงหาฟืนก่อนนะครับผม ครับ บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ขึ้นครับผม ตอนเช้าๆนะครับผม หลังริมอ่างเก็บน้ำ
กำลังเตรียมตัวกลับกันแล้วครับ โอเค ยังไงจะทำคลิปอะไรต่อไป ยังไงติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สนามกีฬาครับ ตรงนี้สนามกีฬา โอเค สวัสดีครับผม